สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยเจาะลึกกันเรื่อง Index Living Mall นะครับ หรือ ILM มีข้อมูลใหม่จาก Opportunity Day คิว สอง ปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่งออกมาเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราไม่ได้จะมาแค่สรุปตัวเลขเนาะ แต่จะมาแบบสกัดประเด็นสำคัญกันจริง ๆ ว่าเออ ท่ามกลางเศรษฐกิจแบบนี้ ILM เขาปรับตัวยังไง
ใช่ค่ะ
และวางแผนจะเดินเกมต่อไปยังไง มีเรื่องน่าสนใจเยอะเลย ทั้งการคุมกำไร การขยายสาขา แล้วก็มีธุรกิจใหม่ด้วย
ค่ะ ข้อมูลรอบนี้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะมันสะท้อนภาพการปรับตัวของ ILM ได้ค่อนข้างชัดเลย ในขณะที่ภาพรวมเศรษฐกิจก็เอ่อยังดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่เนาะคะ
ครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูตัวเลขผลประกอบการกันก่อนเลยครับ ไตรมาส สอง กับครึ่งปีแรกที่ผ่านมา ภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับ มีอะไรที่เอ่อโดดเด่นออกมาไหมครับ
ค่ะ ถ้าดูที่รายได้รวมจากการดำเนินงานนะคะ คิว สอง อยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทค่ะ ลดลงนิดหน่อยนะคะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน แต่ถ้าดูรวม หก เดือนแรกก็ยังทรงๆตัวใกล้เคียงปีก่อนเลยค่ะ ที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ล้านบาท
อืม ครับ
แผ่วลงไปบ้าง บวกกับมีงานโครงการบางส่วนที่เลื่อนการส่งมอบออกไปนิดหน่อยค่ะ
อ๋อครับ รายได้ลดลงนิดหน่อย แต่เห็นว่าพอไปดูฝั่งกำไร กลับมีเรื่องน่าสนใจซ่อนอยู่เหรอครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่แบบว่าน่าสนใจมากคือกำไรขั้นต้นหรือ gross profit นะคะ ใน คิว สอง เพิ่มขึ้นนะคะ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์เป็น เก้าร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท แล้วถ้าดู หก เดือนแรกก็เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เป็น สองพันห้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ
ครับ
สิ่งที่ขับเคลื่อนหลักๆ เลย ก็คืออัตรากำไรขั้นต้นหรือ จี พี เอ็ม ค่ะ ที่ดีขึ้นชัดเจนมาก ในไตรมาส สอง เนี่ยขยับขึ้นมาเป็น สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนที่ สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โห จี พี เอ็ม ดีขึ้นตั้ง สองเปอร์เซ็นต์นี่ไม่น้อยเลยนะครับ มันมาจากไหนครับ พอจะชี้ชัดได้ไหมว่าเป็นการปรับปรุงประสิทธิภาพจริง ๆ หรือว่ามีปัจจัยอื่นมาช่วยแบบชั่วคราว
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือส่วนหนึ่งมาจากการบริหารจัดการเรื่องส่วนลดค่ะ ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทาง ILM เขาบอกว่ามีการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยวิเคราะห์ด้วยนะคะทำให้ลดโปรโมชั่นที่ไม่จำเป็นลงไปได้เยอะเลย
อ๋อ ใช้ เอ ไอ ช่วยเลย
ใช่ค่ะ แต่อีกส่วนก็ต้องยอมรับว่ามาจากสัดส่วนยอดขายช่องทางโครงการ ที่ปกติ จี พี เอ็ม จะต่ำกว่าช่องทางอื่น พอดีช่องทางนี้มันลดลงในไตรมาสนี้ เพราะมีการเลื่อนส่งมอบงานอย่างที่บอกไป มันก็เลยเอ่อส่งผลบวกต่อ จี พี เอ็ม รวมด้วยเหมือนกันค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งส่วนที่เป็นการปรับปรุงภายในจริง ๆ แล้วก็ส่วนที่ได้อานิสงส์จากสถานการณ์ด้วย
ถูกต้องค่ะ
และพอ จี พี เอ็ม ดีขึ้นแบบนี้กำไรสุทธิเลยออกมาดีตามไปด้วยเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ กำไรสุทธิไตรมาส สอง ก็เลยโตได้ สอง จุดหกเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ส่วน หก เดือนแรกโต สามเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ ถึงแม้รายได้จะลดลงไปนิดหน่อยนะคะ แต่ว่า จี พี เอ็ม ที่แข็งแรงขึ้น ก็เข้ามาช่วยพยุงไว้ได้เยอะ แถมครึ่งปีแรกยังได้ประโยชน์จากเอ่อสิทธิประโยชน์ทางภาษีหรือ tax incentive มาเสริมด้วยค่ะ
ครับผม แล้วรายได้จากส่วนที่ไม่ใช่การขายเฟอร์นิเจอร์โดยตรง อย่างพวกร้านค่าเช่า ค่าเช่าพื้นที่ล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ส่วนนี้เติบโตได้ดีเลยค่ะ รายได้ค่าเช่าและบริการใน คิว สอง เพิ่มขึ้นทั้งเทียบรายปีแล้วก็รายไตรมาสเลยนะคะ อยู่ที่เกือบเกือบสองร้อย ล้านบาท ครึ่งปีแรกก็โตขึ้น สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ หลักๆ ก็มาจากการรับรู้รายได้เต็มๆ จากสาขาใหม่ที่รัตนาธิเบศร์แล้วก็มีการขยายพื้นที่เช่าที่สาขาเชียงใหม่ค่ะ ที่เป็น Little Walk
อ๋อ Little Walk เชียงใหม่
ค่ะ แต่ว่า จี พี เอ็ม ส่วนนี้อาจจะลดลงนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายช่วงเริ่มต้นของการขยายพื้นที่ แล้วก็รอผู้เช่าทยอยทยอยเข้ามาให้เต็มพื้นที่นะคะ
ครับ สรุปภาพรวมการเงินก็คือ ถึงแม้จะเจอแรงกดดันจากกำลังซื้อ แต่ ILM ก็สามารถบริหารจัดการภายในได้ดีทำให้กำไรยังเติบโตได้ ถือว่าน่าประทับใจนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราเจาะลึกลงไปดูยอดขายแต่ละช่องทาง กับประเภทสินค้าบ้าง มันจะบอกอะไรเราเพิ่มได้บ้างครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าแยกตามช่องทางขายนะคะ จะเห็นภาพชัดเจนขึ้น ช่องทางค้าปลีกหน้าร้านหรือ retail เนี่ย ในไตรมาส สอง คือเจอกำลังซื้ออ่อนแอเข้าไปเต็มๆเลยค่ะ ยอดขายลดลงทั้งเทียบปีต่อปี แล้วก็ไตรมาสต่อไตรมาสเลย นักท่องเที่ยวในประเทศก็ลดลงด้วยค่ะทำให้ยอดขายสาขาเดิมหรือ เอส เอส จี ที่เราใช้วัดการเติบโตของสาขาเก่าๆ
ครับ ตัว เอส เอส จี
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็ติดลบไปในระดับเอ่อกลางๆ หลักเดียวค่ะ หรือ mid single digit ซึ่งตัวเลขนี้ก็สำคัญนะคะ มันบอกภาพว่าถ้าไม่นับสาขาใหม่ๆ ที่เพิ่งเปิดเนี่ย สาขาเก่าที่เปิดมานานแล้วยอดขายจริง ๆ เป็นยังไง
แปลว่าหน้าร้านโดนผลกระทบไปพอสมควรเลยนะครับ แล้วช่องทางอื่นล่ะครับ มีอะไรมาช่วยพยุงไว้บ้างไหมครับ
มีค่ะ ช่องทางออนไลน์หรือออนไลน์เนี่ยยังไปได้สวยเลยค่ะ เติบโตต่อเนื่องทั้ง คิวสอง โต สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน แล้วก็ครึ่งปีแรกโต สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ แสดงว่าลูกค้าก็ปรับพฤติกรรมมาซื้อออนไลน์กันมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ
อีกช่องทางที่เอ่อโดดเด่นมากๆเลยคือช่องทางอื่น ๆ หรือออเดอร์ค่ะ ซึ่งหลักๆ เลยก็คือการรับจ้างผลิตหรือ โอ อี เอ็ม ให้กับลูกค้าต่างประเทศ
อ่า โอ อี เอ็ม
ค่ะ ตรงนี้โตขึ้นชัดเจนมาก กลายเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยหนุนยอดขายรวมไว้ได้เยอะเลยค่ะ
โอ้ โอ อี เอ็ม โตดีนี่น่าสนใจนะครับ มันเป็นเพราะอะไรพอจะมีข้อมูลไหมครับ
ส่วนหนึ่งทาง ILM เขามองว่าได้ประโยชน์จากสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ หรือ geopolitics นะคะ
อ๋อ geopolitics
ค่ะ คือความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างประเทศทำให้ลูกค้าในยุโรปหรืออเมริกาบางส่วนเขาอาจจะ เอ่อย้ายฐานการสั่งซื้อจากประเทศอื่นมาที่ประเทศไทยมากขึ้น ILM ก็เลยได้รับอานิสงส์ตรงนี้ไปค่ะ เขาก็คาดว่าน่าจะมีลูกค้าใหม่ๆ แล้วก็คำสั่งซื้อซ้ำๆเข้ามาเรื่อยๆ นะคะ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับว่าปัจจัยระดับโลกส่งผลมาถึงยอดขายเฟอร์นิเจอร์ในไทยได้ขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วช่องทางโครงการหรือโปรเจกต์ที่ว่ามีการเลื่อนส่งมอบเหรอครับ สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ช่องทางโครงการ คิว สอง ยอดขายลดลงทั้ง Y O Y และ Q O Q เลยค่ะ เนื่องจากการเลื่อนส่งมอบงาน ก็มีความเป็นไปได้ว่าส่วนหนึ่งอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์เอ่อแผ่นดินไหวช่วงเดือนมีนาคมด้วยนะคะ
อ๋อ อาจจะมีผลกระทบ
อาจจะมีค่ะ แต่ว่าทางบริษัทก็คาดว่าจะเริ่มกลับมาดีขึ้นในช่วงปลายปลายๆไตรมาส สาม ถึงไตรมาส สี่ ค่ะ ซึ่งปกติก็เป็นช่วงที่รับรู้รายได้โครงการเยอะอยู่แล้วค่ะ
โอเคครับ เห็นภาพแล้วว่าออนไลน์กับ โอ อี เอ็ม เป็นเหมือนพระเอกช่วยพยุงยอดขายไว้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าแบ่งตามประเภทสินค้าล่ะครับ กลุ่มไหนไปได้ดี กลุ่มไหนเหนื่อยหน่อยครับ
ถ้าดูตามสินค้าเฟอร์นิเจอร์ซึ่งเป็นตัวหลักเลยนะคะ ยอดขาย คิว สอง ก็ลดลงตาม traffic หน้าร้าน แล้วก็โครงการที่ชะลอตัวไป แต่ถ้าดูภาพรวม หก เดือนแรกยังโตได้นิดหน่อยค่ะ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ยังบวกได้
ค่ะ เพราะว่าได้แรงหนุนจากแบรนด์เอ่อ Furin Box ที่เน้นประกอบง่ายๆ ราคาเข้าถึงง่าย กับยอดขายจากต่างประเทศเข้ามาช่วยด้วยค่ะ
Furin Box นี่ดูเหมือนจะเป็นอีกความหวังของ ILM เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ Furin Box นี่โตระดับเลข สอง หลักหรือ Double Digit เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีนัยสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ทาง ILM เขาตั้งเป้าเลยนะคะว่าในภายใน หนึ่งถึงสาม ปี สัดส่วนยอดขายจาก Furin Box เนี่ยอาจจะขยับขึ้นไปถึงราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของยอดขายรวมทั้งหมดเลย
โห ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ โดยเน้นเจาะตลาดล่างถึงกลางเป็นหลักค่ะ
น่าจับตามาก ๆ ครับ แล้วสินค้ากลุ่มอื่นล่ะครับ ของแต่งบ้านหรือที่นอนเป็นไงบ้างครับ
ของแต่งบ้านหรือ Home Decorative ทั้ง คิว สอง และ หก เดือนแรกลดลงค่ะ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าคนอาจจะระมัดระวังการใช้จ่ายกับสินค้าที่เอ่ออาจจะมองว่าฟุ่มเฟือยมากขึ้น
ครับผม
แต่ถ้าดูเฉพาะช่องทางออนไลน์ก็ยังพอทรงๆตัวได้ค่ะ ส่วนกลุ่มที่นอนหรือ mattress ยอดขายลดลง แต่ว่า จี พี เอ็ม ดีขึ้น ก็ถือว่าพอถูไถกันไปได้ค่ะ
ขอบคุณครับ เห็นภาพชัดเลยว่าแต่ละส่วนได้รับผลกระทบต่างกันไป ทีนี้มาดูฝั่งค่าใช้จ่ายกันบ้างครับ พวก เอส จี แอนด์ เอ หรือค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารควบคุมได้ดีแค่ไหนครับ
ค่าใช้จ่าย เอส จี แอนด์ เอ ใน คิว สอง นะคะ เพิ่มขึ้นนิดหน่อยค่ะ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์เทียบรายปี หลักๆ ก็มาจากค่าใช้จ่ายที่เพิ่มตามปกติของการมีสาขาใหม่ ค่าการตลาดออนไลน์ที่เพิ่มตามยอดขายออนไลน์ที่โตขึ้น แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการลงทุนพัฒนาระบบ ไอ ที ที่บริษัทกำลังทำอยู่ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าหรือ คิว โอ คิว เนี่ย ค่าใช้จ่ายกลับลดลงนะคะ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ จุดหกเปอร์เซ็นต์เพราะพอรายได้รวมมันลดลง ค่าการตลาดกับค่าขนส่งบางส่วนมันก็ลดลงตามไปด้วยค่ะ
อ๋อ ลดตามยอดขาย
ใช่ค่ะ ส่วน หก เดือนแรกก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์เทียบรายปี ด้วยเหตุผลคล้ายๆกันค่ะ
อืม ดูเหมือนการควบคุมค่าใช้จ่ายก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ทำให้ภาพรวมกำไรสุทธิ หก เดือนแรกยังโตได้ แล้วก็อัตรากำไรสุทธิหรือ เอ็น พี เอ็ม ก็ดีขึ้นเล็กน้อยด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ การบริหารจัดการภายในทั้งการทำ จี พี เอ็ม ให้ดีขึ้น แล้วก็การควบคุม เอส จี แอนด์ เอ ถือเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ค่ะ ที่ทำให้ ILM ยังรักษาการเติบโตของกำไรไว้ได้ในสภาวะแบบนี้
เอาล่ะครับ เราเห็นภาพการรับมือกับสถานการณ์ปัจจุบันกันไปแล้ว ทีนี้มามองไปข้างหน้ากันบ้าง ILM เขาวางแผนจะเดินหน้าต่อไปยังไง มีแผนใหญ่ ๆ หรือโปรเจกต์ใหม่ ๆ อะไรที่น่าจับตามองบ้างครับ
มีหลายอย่างเลยค่ะ น่าสนใจทั้งนั้นเลย เริ่มจากธุรกิจหลักคือ Index Living Mall เองนะคะ สาขาใหม่ที่เชียงรายเพิ่งเปิดไปสดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ เมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
อ่า ใช่ใช่เห็นข่าวอยู่
ค่ะ อยู่บนถนนบายพาส พื้นที่ก็ประมาณ เจ็ดพัน ตารางเมตร ผลตอบรับออกมาดีเกินคาดเลยค่ะ ยอดขายดีมากจริง ๆ น่าจะไปได้สวยเลยค่ะสาขานี้
เชียงรายนี่ถือเป็นตลาดใหม่ที่น่าสนใจเลยนะครับ แล้วมีที่อื่นอีกไหมครับสำหรับ ILM
มีที่อุบลราชธานีค่ะ อันนี้เป็นการสร้างใหม่ทดแทนสาขาเดิมที่อยู่มานานมากแล้ว สิบแปด ปีได้แล้วค่ะ ค่อนข้างเก่าแล้วก็เล็กด้วย
โอ้สิบแปด ปี
ค่ะ สาขาใหม่นี่ใหญ่ขึ้นเยอะเลยค่ะ พื้นที่ขายตั้ง หมื่น ตารางเมตร กะว่ารองรับกำลังซื้อทั้งในจังหวัดแล้วก็จากฝั่งลาวด้วย แต่โครงการนี้มีการเลื่อนเปิดเล็กน้อยนะคะ ไปเป็นไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ ส่วนสาขาเดิมก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะทำอะไรต่อ
เข้าใจครับ นอกจาก ILM แล้วโครงการ Community Mall Little Walk ที่ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จมาตลอด ก็ยังเดินหน้าขยายต่อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Little Walk ยังเป็นอีกหัวหอกสำคัญเลยค่ะ ที่รามคำแหงเพิ่งเปิดเต็มรูปแบบไปเมื่อ สิบ กันยานี้เอง
ครับผม
Occupancy rate อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ ถึงแม้จะมีร้านเล็กๆ บางร้านถอนตัวไปบ้างช่วงใกล้ๆจะเปิดนะคะ
อ๋อ มีบ้าง
ค่ะ อีกที่คือบนถนนตัดใหม่พรานกพุทธมณฑลสาย สี่ หรือที่เรียกกันว่าถนนพระเทพนะคะ
อ๋อ ถนนพระเทพ
อันนี้กำลังสร้างอยู่ค่ะ พื้นที่เช่าประมาณ สี่พันห้าร้อย ตารางเมตร ยอดจองตอนนี้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ถือเป็น Community Mall เจ้าแรกบนถนนเส้นนี้เลย เขาก็คาดว่าน่าจะไปได้ดีเช่นกันค่ะ โครงการนี้ก็เอ่อมีเลื่อนเปิดไปเป็น คิว หนึ่ง ปีหน้าเหมือนกันค่ะ
ฟังดูเหมือน ILM ยังคงมั่นใจในการลงทุนขยายสาขานะครับ ทั้งแบรนด์ตัวเองแล้วก็ Little Walk แต่ที่ดูจะฮือฮามาก ๆ น่าจะเป็นธุรกิจใหม่เลยใช่ไหมครับ กับแบรนด์ Flying Tiger Copenhagen
อันนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ เป็นการนำเข้าแบรนด์ไลฟ์สไตล์จากเดนมาร์ก Flying Tiger Copenhagen มาทำตลาดในไทยแต่เพียงผู้เดียวเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ได้สิทธิ์เจ้าเดียวเลย
ใช่ค่ะ แนวคิดคือต้องการ diversify หรือว่าขยายธุรกิจให้มันหลากหลายมากขึ้น ไม่ได้พึ่งพิงแต่เฟอร์นิเจอร์อย่างเดียว หันมาจับตลาดสินค้าของแต่งบ้าน ของใช้จุกจิกดีไซน์เก๋ๆน่ารักน่ารัก ซึ่งเป็นตลาดที่ ILM มองว่ามีศักยภาพเติบโตดีในไทยค่ะ
แบรนด์นี้ดังพอสมควรเลยนะครับในต่างประเทศ สินค้าเขาจะเน้นดีไซน์ มีสีสัน ราคาไม่แพงมากนัก แล้วแผนการเปิดสาขาเป็นยังไงบ้างครับกะจะเปิดเยอะไหม
แผนคือลุยเปิด ห้า สาขาแรกเร็วๆนี้เลยค่ะ
โห ห้า สาขา
ใช่ค่ะ เริ่มที่ M Sphere กลางเดือนกันยายนนี้เลย ตามด้วย Seacon Square ศรีนครินทร์แล้วก็มีใน Index Living Mall พัทยาเองด้วย แล้วก็ไปที่ Fashion Island และ The Mall Life Store บางกะปิค่ะ
ครับ
ILM คาดหวังค่อนข้างสูงเลยนะคะกับแบรนด์นี้ เขามองว่า Flying Tiger จะเป็น New S Curve หรือว่าธุรกิจใหม่ที่จะมาสร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดดให้กับบริษัทได้เลยค่ะ
ถือการเป็นเดิมพันครั้งสำคัญเลยนะครับ การบุกเข้าตลาดใหม่ด้วยแบรนด์ที่ไม่เคยมีในไทยมาก่อนแบบนี้ ทาง ILM ได้ให้ความเห็นไหมครับว่าอะไรคือความเสี่ยง หรือว่าอะไรคือจุดแข็งที่จะทำให้ Flying Tiger ประสบความสำเร็จได้ในตลาดที่เอ่อการแข่งขันก็สูงพอสมควรเลย
ประเด็นเรื่องความเสี่ยงอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักนะคะ แต่ว่าจุดแข็งที่ ILM เขาเน้นมาก ๆ เลยก็คือตัวแบรนด์ Flying Tiger เอง ที่มีเอกลักษณ์ชัดเจน สินค้ามีความหลากหลาย เปลี่ยนแปลงเร็วตามเทรนด์ แล้วก็ราคาเข้าถึงง่าย ซึ่งน่าจะตอบโจทย์ผู้บริโภคชาวไทยได้ดี
อืมครับ
บวกกับพลังของ ILM เองในแง่ของทำเลที่ตั้งสาขา แล้วก็การทำโปรโมชั่นร่วมกันผ่านระบบสมาชิก Joy Point ก็น่าจะช่วยสร้างการรับรู้แล้วก็ดึงดูดลูกค้าได้ในช่วงเริ่มต้นค่ะ แน่นอนว่าก็ต้องมีงบการตลาดสำหรับการเปิดตัวแบรนด์ใหม่ตามมาตรฐานอยู่แล้วค่ะ
ดูเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าตื่นเต้นมากครับ ทั้งการขยายสาขาเดิม และก็การเพิ่มธุรกิจใหม่เข้ามาเสริมทัพ แล้วนอกเหนือจากเรื่องธุรกิจโดยตรง ในช่วง คิว แอนด์ เอ มีประเด็นคำถามคำตอบอะไรที่น่าสนใจที่ช่วยให้เราเห็นภาพ ILM ชัดขึ้นอีกบ้างไหมครับ เพราะว่าปกติช่วง คิว แอนด์ เอ มักจะมีรายละเอียดที่น่าสนใจซ่อนอยู่เสมอเลย
มีหลายประเด็นเลยค่ะที่น่าสนใจจากช่วง คิว แอนด์ เอ ซึ่งเราอาจจะลองหยิบมาเชื่อมโยงกับภาพรวมดูนะคะ อย่างแรกเลยคือเรื่อง เอส เอส จี จี หรือยอดขายสาขาเดิม ที่เมื่อกี้เราคุยกันว่า คิว สอง ติดลบไป
ครับ
แต่พอเข้า คิว สาม เนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณบวกกลับมาแล้วค่ะ เป็นบวกอ่อนๆ ในระดับ low single digit
อ้าว จริงเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นจริงตามนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการฟื้นตัวที่ค่อนข้างเร็วกว่าที่คาดเหมือนกัน อาจจะสะท้อนว่ากำลังซื้อเริ่มกระเตื้องขึ้น หรือว่าโปรโมชั่นที่ปรับไปเริ่มได้ผลแล้วค่ะ
เออจริงด้วย ฟื้นตัวเร็วกว่าที่คิดนะครับ แล้วเรื่องโครงการ Launch ล่ะครับ ที่บอกว่า คิว สอง ชะลอไป มีมุมมองเพิ่มเติมไหมว่าระยะยาวจะเป็นยังไง โดยเฉพาะเมื่อมองภาพรวมตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยดีนักเลยครับช่วงนี้
ก็มีตรงนี้ก็น่าสนใจค่ะ ทาง ILM เขาบอกว่าเขามีคำสั่งซื้อในมือหรือ backlog สำหรับงานโครงการล่วงหน้าอยู่แล้ว ประมาณ สองถึงสาม ปีเลยค่ะ
โอ้ มี backlog เยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ดังนั้นผลกระทบจากตลาดอสังหาที่ชะลอตัวในตอนนี้ อาจจะยังไม่ได้เห็นชัดเจนในปีนี้หรือปีหน้า แต่อาจจะไปเห็นผลในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้ามากกว่า ส่วนปีนี้เนี่ยเขาคาดว่ารายได้โครงการจะไป peak ช่วงปลาย คิว สาม คิว สี่ แล้วก็โดยรวมทั้งปีน่าจะทรงตัวเมื่อเทียบกับปีก่อนค่ะ ไม่ได้ลดลงตามตลาดอสังหาโดยรวม
อ๋อ มี backlog ตุนไว้อยู่แล้วนี่เอง มิน่าแหละถึงมีคำถามว่าทำไมรายได้ ILM ไม่ได้ลดลงตามตลาดอสังหาซะทีเดียว
ใช่ค่ะ นอกจากเรื่อง backlog แล้วอีกเหตุผลที่เขาให้ไว้ก็คือ ILM ไม่ได้ขายแค่บ้านใหม่นะคะ แต่ยังขายให้ลูกค้าที่ปรับปรุงบ้านเก่าด้วย บวกกับการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวที่ช่วยให้สาขาในเมืองท่องเที่ยวอย่างเช่นภูเก็ต เชียงใหม่ พัทยา มียอดขายดีขึ้นมาชดเชย
เข้าใจเลยครับ แล้วเรื่องงบลงทุนล่ะครับ ทั้ง ILM ใหม่ Little Walk ใหม่ Flying Tiger อีก ดูเหมือนจะลงทุนเยอะพร้อม ๆ กันเลย ไหวไหมครับเนี่ย การเงินเขาเป็นไงบ้าง
มีข้อมูลเรื่องงบลงทุนสำหรับ สี่ โครงการใหญ่นะคะ คือเชียงราย Little Walk รามคำแหง Little Walk พระเทพ แล้วก็ ILM อุบลราชธานี รวมๆแล้วประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ เขาคาดว่าจะคืนทุนได้ในประมาณ หกถึงเจ็ด ปี ซึ่งก็ถือเป็นมาตรฐานปกติของบริษัทเขานะคะ
ครับ หกถึงเจ็ด ปี
ส่วนสถานะการเงิน ILM ยังแข็งแกร่งค่ะ อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือ ดี อี ratio เนี่ยค่อนข้างต่ำเลย ถ้าไม่นับผลกระทบจากมาตรฐานบัญชี ที เอส อาร์ เอส สิบหก ที่เอ่อทำให้ต้องบันทึกสัญญาเช่าระยะยาวเหมือนเป็นหนี้สินทำให้ตัวเลขหนี้ดูสูงขึ้นนะคะ
อ๋อ ครับ
ดี อี จริง ๆ อยู่แค่ ศูนย์จุดหก เท่าเองค่ะ ส่วนใหญ่เขาใช้เงินสดจากการดำเนินงานลงทุนไม่ค่อยกู้ค่ะ ส่วนนโยบายปันผลก็พยายามจ่ายไม่น้อยกว่าเดิม คิดเป็นจำนวนบาทต่อหุ้นนะคะ
แสดงว่าฐานะการเงินยังแกร่งพอที่จะรองรับแผนการลงทุนใหญ่ ๆ ได้สบาย ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือเปิด Index Living Mall ใหม่อย่างน้อยปีละ สอง สาขา แล้วก็ Little Walk อีกปีละ สอง สาขาค่ะ
โห ปีละ สี่ โครงการเลย
ถือว่ายังคงเป้าหมายการเติบโตเชิงรุกอยู่ค่ะ นอกจากเปิดใหม่แล้ว ปีหน้าก็มีแผนจะ renovate สาขาเก่าที่ชลบุรีด้วย เพราะเปิดมา สิบสามถึงสิบสี่ ปีแล้วค่ะ ใช้งบประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาท
สุดท้ายมีประเด็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องการแข่งขัน หรือว่าความได้เปรียบของ ILM ที่น่าสนใจอีกไหมครับ อย่างเรื่องราคาหรือว่าโมเดล Little Walk ทำไมถึงสำเร็จ
มีค่ะ เรื่องราคาวัตถุดิบอย่างไม้ particle board ตอนนี้ยังทรงๆตัวค่ะ คาดว่าปีหน้าก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงมาก เพราะมีโรงงานในไทยปิดตัวไปบ้าง การแข่งขันเลยไม่รุนแรงเท่าเดิม ส่วนเรื่องการปรับราคาสินค้า ILM บอกว่าไม่แอบขึ้นราคาเดิมนะคะ แต่จะปรับในคอลเลกชันใหม่ๆแทน
อ๋อ ปรับตอนออกของใหม่
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังคงจุดแข็งเรื่องส่งฟรีประกอบฟรี ซึ่งอันนี้อาจจะต้องโปรโมทให้คนรุ่นใหม่รับรู้มากขึ้นค่ะ
ครับผม
ส่วนความสำเร็จของ Little Walk เนี่ยมาจากคอนเซปต์ที่ชัดเจนมาก ๆ ค่ะ เน้นสะดวก จอดรถง่าย เข้าง่าย ร้านค้าไม่มีจุดบอด บางร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ ค่าเช่าเหมาะสม แล้วก็โมเดลนี้พิสูจน์แล้วว่าอยู่รอดได้ท่ามกลางการแข่งขันสูง มีคนถามเรื่องเอาร้านแม่เหล็กอย่างสุกี้ตีน้อยมาเปิดในพื้นที่ Index ด้วยนะคะ
อ่า ใช่ใช่เห็นมีข่าว
ค่ะ ทาง ILM ก็มั่นใจว่าที่จอดรถเพียงพอตามกฎหมาย แล้วก็จะช่วยเพิ่ม traffic ให้กันและกันได้ค่ะ ไม่น่าจะกระทบลูกค้าเดิม
ข้อมูลจาก คิว แอนด์ เอ นี่ช่วยเติมเต็มภาพได้เยอะเลยนะครับทำให้เห็นทั้งความมั่นใจในการเติบโต แล้วก็การบริหารจัดการความเสี่ยงต่างๆ ด้วย
ใช่ค่ะ มันทำให้เห็นภาพ ILM ที่กำลังพยายามอย่างหนักเลยนะคะ ในการปรับตัวทั้งการรีดประสิทธิภาพภายในเพื่อรักษาอัตรากำไร แล้วก็การมองหาโอกาสเติบโตใหม่ๆ ทั้งจากธุรกิจเดิมแล้วก็ธุรกิจใหม่ไปพร้อม ๆ กันเลย
สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมของ ILM ที่น่าสนใจมากนะครับ คือเป็นบริษัทที่ถึงแม้จะอยู่ในตลาดที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจ แต่ก็ยังสามารถบริหารจัดการภายในได้ดีจนกำไรเติบโตได้
ค่ะ
และที่สำคัญคือไม่หยุดนิ่ง ยังคงเดินหน้าลงทุนเพื่ออนาคตอย่างต่อเนื่อง ทั้งการขยายสาขา Index Living Mall และ Little Walk รวมถึงการเดิมพันครั้งใหญ่กับ Flying Tiger Copenhagen ด้วย
ค่ะ ประเด็นที่น่าขบคิดต่อจากนี้ไปนะคะ ก็คือในภาวะที่เศรษฐกิจยังเปราะบาง เราก็คาดเดาทิศทางได้ยาก การที่ ILM เลือกที่จะเดินหน้าใช้เงินลงทุนก้อนใหญ่ พร้อมๆกัน ทั้งในธุรกิจเดิมและธุรกิจใหม่แบบนี้ ถือเป็นยุทธศาสตร์ที่ท้าทายมากๆเลยนะคะ
ครับ ท้าทายจริงครับ
มันคือการเหยียบคันเร่งในขณะที่บางคนอาจจะเลือกแตะเบรก คำถามก็คือเครื่องยนต์ของ ILM แข็งแกร่งพอที่จะขับเคลื่อนการเติบโตหลาย ๆ ด้านพร้อมกันได้หรือไม่ และ Flying Tiger จะสามารถแจ้งเกิดเป็น S-Curve ใหม่ สร้างการเติบโตระลอกใหม่ให้กับบริษัทได้จริงอย่างที่คาดหวังไว้หรือเปล่า หรือว่าจะกลายเป็นภาระในการลงทุนระยะเริ่มต้นไปก่อน อันนี้คือสิ่งที่ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวของ Index Living Mall กันอย่างเข้มข้นเลย
ยินดีค่ะ
หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ในการติดตามความเคลื่อนไหวของ ILM ต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่อยู่รับฟังกันจนจบ และฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่เราแบ่งปันไปในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ หากคุณไม่อยากพลาดทุกเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้ใหม่ ๆ หรือแรงบันดาลใจที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ และถ้าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณ อยากชวนให้แชร์ออกไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้ร่วมเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและที่อยู่กับเราเสมอมานะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ